เอาวะน้ำที่โคนเขา
ครับวันนี้ก็เราจะมาทำการ ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์เนาะ เซตที่ติดตั้งวันนี้ครับมาพร้อมกับ ชุดหอยโข่งใช่ไหมครับ
ครับ
เอามาเป็นเซตเลย
ครับ
นี่ก็เป็น ปั๊มโซล่าเซลล์ของทีมงานอะไรนะครับ
ทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์ครับ
อำนาจโซล่าเซลล์ครับเจ้าใหญ่ทางภาคอีสานเจ้าหนึ่งเหมือนกันครับ เนี่ยครับ นำอุปกรณ์โซล่าเซลล์ ใช้แผงนี่เป็นแผง รุ่นใหม่ล่าสุดที่นำเข้ามาเลยใช่ไหมครับ
ครับแผงโมโน
เขาเรียกว่าแผงอะไรครับ
แผงโมโนครับยี่ห้อไรเซ็น
แผงโมโนยี่ห้อไรเซ็น กี่วัตต์ครับ
410 วัตต์ครับ
410 วัตต์เป็นแผงใหม่ล่าสุดที่สามารถ
ครับ รับแดดได้ทั้งสองด้าน
รับแดดได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ทั้งสองด้านเลยครับเป็น ไอ้นี่ตัวปั๊มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เรียกยี่ห้อ ฮันดูโร่ครับเนี่ยเป็นกล่องอย่างนี้ครับดูข้างในอุปกรณ์มีอะไรมั่ง เนี่ยครับ อธิบายให้ฟังหน่อยมีอะไรมั่งเนี่ย
มี submerse ครับ
ตัวนี้ตัว submerse
submerse ก็ ตัวกล่อง control
ตัวนี้กล่อง control
ตัวควบคุมปั๊ม
เนาะครับ
ครับ
เป็น submerse ยี่ห้ออะไรครับ
ไอ ฮันดูโร่ครับ
ฮันดูโร่ใช่ไหม ครับในกล่องก็มีเนี่ยครับอุปกรณ์เนาะ
ฮันดูโร่ 1,100 วัตต์
1,100 วัตต์ครับฮันดูโร่ 1,100 วัตต์ นะครับตอนนี้ก็ กำลังหย่อนหัวกะโหลก หอยโข่งอยู่ครับเพื่อจะทดสอบ ระบบหอยโข่ง
น้ำทั้งบ้านของ แต่มันเป็นแบเกอร์ของแดดร้อนๆ โอ้ต่อไปดินโคนดินหลังนะ ต้อง เลยตัดไปยกต้องมันดินห้องมาเนี่ย อันนี้ฝังยังหลุมก่อน
ขึ้นไม่ได้นะทีนี้ <laughs> ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้
นี่แหละเปิดนี่จะให้น้ำผม
เดี๋ยวมันต้องตั้งให้อีก
ขึ้นมาไหม
เอาเจ็บเจ้าเนื้อเดี๋ยวค่อยรับตรงนี้คนนึงดิ
นู่นไงกำลังไป
เปิดนั่นได้ไหม
มันไม่ไหลแล้วพอรุดละมั้ง
ทำงานไหม
ตอนนี้กำลัง ทดสอบ
ทำไมวะครับ อ๋อ
มันโค้งอยู่ครับ ยังไม่ได้เปิดไฟป่ะ
ไม่ได้ต่อไฟ
<laughs> ยืนลุ้นกันใหญ่
ก็ว่าไม่มีเสียงอะไรเลย
เปิดไหม
นี่ครับ ทดสอบ ท่อหอยโข่งแรงขนาดนี้เลยเนาะ โอ้โห แรงจริงๆ นะครับน้ำแค่นี้ครับเดี๋ยวใกล้หมดแล้วเนี่ย ไหลแรงมาก
ไว้แล้วนั่นอยากลงแล้วต่อไป
หอยโข่งฮันดูโร่ใช่ไหม 1,500 วัตต์ ของเขาแรงจริงๆ โอ้โห โอ้เต็มที่เลยแล้วเนี่ย แล้วมันไหลกลับคืนไม่เป็นไรหรอก
แล้วไม่ได้ดูได้ไหม
ออกเต็มท่ออันนี้ท่อ2 หุน เอ้ย2 นิ้ว ท่อ2 นิ้วครับออกเต็ม ฮันดูโร่ 1,500 วัตต์
ดูฝาบ้าง
ดูดแป๊บเดียวก็หมด
ฝา
โอ้ เยี่ยมเลย สุดยอดมาก
เอาวะน้ำที่โคนเขา
ออกเต็มท่อแรงจริง
สังกะสีข้างหลัง
น้ำหมดแล้ว
สังกะสีคุ้มก็ได้ครับ ปิดแล้ว ปิดไว้ตอนนี้
น้ำหมดแล้ว ต่อไปก็จะ สอนวิธีใช้งาน
ครับอันนี้เป็นกล่องควบคุมของ submerse นะครับ
กล่องควบคุม submerse
ครับอันนี้คือกล่องควบคุม submerse เราจะต่อจาก submerse ตัวนี้มาเป็นสวิตช์ปิดที่คันเอาหลังเต่าตัวเดียว ครับนี่อันนี้คือตัวควบคุมของหอยโข่ง
หอยโข่งข้างบน
ครับตอนนี้เราปิดอยู่คือตรงกลาง
ตรงกลางคือปิด
ครับถ้าเราบิดไปขวาอย่างนี้ปุ๊บเราบิดขวา แล้วเราก็มาขึ้นเบรกเกอร์ตัวนี้ นี่ submerse ก็จะทำงาน
อ๋อ อันนี้ submerse เริ่มทำงาน
ครับเริ่มทำงานแต่ถ้าเราอยากจะปิด
ครับ
submerse มาใช้หอยโข่งเราก็ลงเบรกเกอร์
เอาเบรกเกอร์ลง
ตัวนี้แล้วปิดมาไว้ตรงกลาง
ครับ
รอสัก 3-4 วิแล้วเราก็ปิดมาทางนี้นี่
แล้วไป
ปิดมานี่อันนี้ก็เป็นหอยโข่งนี่
ซ้ายมือสุด
ครับ บิดซ้ายคือเป็นหอยโข่ง
หอยโข่ง
ตรงกลางปิดขวาเป็น submerse
ครับ อ๋อ
นี่หอยโข่งก็ทำงานแล้ว
ตอนนี้หอยโข่งทำงานอยู่ โน่นไหลแล้ว
หอยโข่งมันไหลครับแต่ไม่มีมันก็ไหล นี่เราก็ปิด
ปิดตรงกลาง
แต่ถ้า เราอยาก
เราพักตรงกลางก่อน
ครับนี่เราพักตรงกลาง
เรารอตัวไหนให้เตือนหรือว่า 3 วิ
ไม่มันจะดับไปเลยครับ
เอาให้ดับเลย
ครับ
ปิดมันก็จะดับเลย
นี่เรามาลอง submerse
จะใช้ submerse ปุ๊บแล้วกดสวิตช์ขึ้น submerse ก็เริ่มทำงาน
ครับ อันนี้เราจะกดนี่รอบ อันนี้คือโวลต์ นี่จะ
วน
อันนี้แดดไม่มี
คือรอบทำงาน
ครับ นี่ถ้าเรากดมากดหนึ่งครั้งมันจะมาที่ RPM RPM คือรอบมอเตอร์รอบมอเตอร์ปกติจะวิ่งน้ำไหลคือ
รอบมอเตอร์
3,700 ถึง 3,800 ครับ
อ๋ออยู่ระหว่างนั้น
อันนี้คือแอมป์ตรงนี้คือจะวิ่งคือ 6.5 แอมป์นี่ไม่มีแดดมันวิ่งอยู่แค่ 2.3 แอมป์น้ำมันไม่ไหล
2.3
อันนี้วัตต์ครับ วัตต์นี่ถ้าจะวิ่งอยู่
วัตต์
1,400 ถึง 1,500 นี่ครับ
1,400ถึง 1,500 วัตต์อยู่ประมาณนั้น
ครับถ้าเราอยากสมมติน้ำในบ่อเราเยอะสมมตินะครับ
อ่า
เราก็ปรับรอบนี่ มันจะอยู่ที่ 4,000 แล้วเราก็ลดมาที่ 3,900 3,800 3,700 แต่ว่าตอนนี้น้ำในบ่อไม่มีเลยมันเลยปรับไม่ได้นี่ก็ประมาณนี้ครับ
ก็มีแค่นี้
ครับก็ประมาณนี้
การใช้งาน
ครับ ก็
ยังงงตรงไหนไหม
ไม่น่างงนะเพราะผมต่อให้ง่ายที่สุดแล้วนี่
ก็ง่ายมากแล้วเนี่ย
ครับ นี่ก็ลงเบรกเกอร์แล้วก็ปิดนี่มาอยู่ตรงกลางเลย
ไม่แค่ มาอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางคือปิดทุกอย่าง
ครับ
ซ้ายนี่ก็เป็นเปิดหอยโข่งน้ำก็ไหลเลยหอยโข่งครับ
หอยโข่งก็กดทีเดียวแค่นั้นเองแต่ว่าฝั่ง
ครับนี่ก็เปิดนี่
โซลาร์เซลล์เนี่ยแค่ต้องกด
ฝั่งโซลาร์เซลล์ต้องมาขึ้นเบรกเกอร์ครับมันต้องเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้
เบรกเกอร์ด้วย
อืม
ครับ
อันนี้
นี่ก็เป็น surge กันฟ้าผ่าแล้วก็ตอกลงพื้นให้เรียบร้อยแล้ว
ตอกลงพื้นเรียบร้อย
อืม
ครับ
การฟ้าผ่าเรียบร้อย
นู่นหอยโข่งน้ำไหลแล้ว
อืม
ไหลแล้วครับ
ไหล
ครับเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวน้ำมันขาด
ก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวทั้งหมด
แต่น้ำมันขาดมันตัดอัตโนมัติครับไม่ต้องกลัวพัง
อ๋อมันตัดเอง
ครับไม่เป็นไรทั้ง submerse ทั้งหอยโข่งถ้าน้ำขาดคือตัดเอง
เราตัดเอง
ไม่ กลัวอย่างเดียวคือนานๆเข้าแล้วดินมันจะไปอุดท่อให้โขงข้างล่างนะ ตัวดูด
อ๋อหอยโข่งเราขยับเอาเองได้
ได้ครับขยับได้
ตัดแล้วก็ต่อใหม่
ยก
ไม่ต้องตัดก็ได้ครับเดี๋ยวขยับสายไฟเอาก็ได้
อ๋อขยับสายไฟเอา
หมายถึง ยกขึ้นหรือยังไง
หรือขยับไปทางหน้านู้นให้หัวกะโหลกมันลอยน้ำก็ได้ครับ
ใช่ใช่ให้หัวกะโหลกมันลอย
ครับ
ขยับถอย
น้ำดีกว่า
ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ
ก็การใช้งานแค่นี้
ครับ
อันดับแรกก็สับสวิตช์นี้ขึ้น
ครับสับสวิตช์นี้ปุ๊บ นี่แล้วก็มาเปิดตัวนี้
แล้วก็มาเปิดตัวนี้
เปิดกล่องนี้ กด แล้วก็สับมาทางขวา
ทางขวา
submerse
สมาร์ท
นี่ submerse ทำงาน
จากเบเกอร์ขึ้นก่อนหรือว่ากดนู้นก่อนก็ได้
ครับ กดเบรกเกอร์ก่อนก็ได้หรือขึ้นตรงนี้ก่อนก็ได้ครับได้หมดครับ
ได้เหมือนกัน
ครับ
ครับ
โอเค
ถ้าจะปิดก็นี่ลงเบรกเกอร์ตัวนี้ก่อน ลงเบรกเกอร์
อ๋อจะปิดลงเบเกอร์ก่อน
ครับลงเบรกเกอร์แล้วก็เรามาปิดตรงกลางตัวนี้
แล้วก็
ปิดตรงกลาง
ครับ แล้วก็สับไปซ้ายตรงนี้คือเราปิดทุกอย่างแล้ว
สัมมาถ้าสัมมาซ้ายก็เปิดหอยโข่ง
ครับขวาก็ submerse ครับ
อยู่ตรงกลางคือปิดทุกอย่าง
ขวาก็สมาร์ท
ครับ ครับฟังคำสั่งลูกพี่พี่
เดี๋ยวรอดูอีกสักพักเด้อถ้ามีอะไรมีปัญหาก็ต้องมาอีกรอบนะ
ครับมาอยู่แล้วครับลูกพี่ผมจ้างผมมาหมดเลย
จ้ะ ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวเขาก็จะโทรบอกแล้วเขาก็จะสั่งให้มาแล้วค่ะ
บริการถึงใจไม่ต้องห่วง
ตอนนี้ต้องทำไอ้ตัวข้องอบอ
ไม่ต้องอะไร ก็โต๊ะลงไปนี่
มันก็ตกลง
แล้วแต่จะพับแล้วแต่จะใส่
มีข้องอให้แกไหมล่ะ ข้องอเองอะ
เอาข้องอดีกว่าไหมเผื่อมันมาแรงมันพุ่งไปโน่นนะ
ข้องอนิ้วครึ่งเองมีไหมล่ะ
ก็ให้มาแล้วไงวางอยู่ใต้นั่นน่ะ
อ๋อนั่น
ข้าง
อ๋อ
ขายของงอบน
ข้องอนใหญ่เปล่า
อันนั้นงอ45 2 นิ้ว
ดูงอนิ้วครึ่ง
ปั๊มโซลาร์เซลล์
submerse ครับ
การติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์เนาะวันนี้ก็สมบูรณ์เรียบร้อย
ครับ
ใช้
ซับมือ
แผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ รุ่นอะไรนะครับ
ไอโมโนยี่ห้อไรเส้นครับ
โมโนยี่ห้อไลเซนแล้วก็ ตัว submerse
submerse ฮันดูโร่ 1,100 วัตต์
แอนดูโร 1,100 วัตต์
ครับ
ก็ผ่านไปด้วยดีแล้วก็พร้อมกับ
หอยโข่ง
หอยโข่ง
หอยโข่งรุ่นฮันดูโร่ 1,500 วัตต์
แอนดูโร พันเท่าไหร่นะ
1,500 ครับ
1,500 วัตต์เรียบร้อยดีเนาะ
ครับ
น้ำออกดีส่วน ตัวปั๊มโซลาร์เซลล์ก็น้ำก็ออกดีพอสมควร
ครับ
แต่ก็ยังไม่เต็มที่
ดิน
ก็
ต้องรอ 2-3 ถึงอาทิตย์ครับ
ต้องรอดูสักพักหนึ่งก่อนตอนนี้ดินมันยังนั่นอยู่เนาะ
ครับดินมาถมเสมอ
ครับ
ต้องรอตาน้ำเปิดครับ
ต้องรอดูคอยดูอีกทีหนึ่ง วันนี้เรียบร้อยดีขอบคุณทีมงาน อำนาจโซลาร์เซลล์มากครับ
อำนาจโซล่าเซลล์
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
นี่ครับติดต่อเบอร์โทรข้างหลังเนี่ย
เนี่ยครับมีเบอร์นะครับ
เจอหลัง
อำนาจโซลาร์เซลล์ครับ
เสียผมเสียที่ไม่ได้ใส่เจ้าตะแกได้
สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาได้เลยโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ไปนี่ครับก่อนเลิกกัน